กว่า สามสิบ ปีรายงานตัวได้ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาว่ายน้ำนะครับ เป็นการว่ายน้ำแข่งขันในกีฬาบุคลากรมหิดลนะครับ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ ที่มาลองใช้สนามนี้นะครับ ก่อนเกษียณก็ <laughs> มาใช้บริการหน่อยก็แล้วกัน ลอง กี้ว่ายไปได้ครึ่งสระ เหนื่อยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้อง อ่ะร่วมสนุกกันแล้วกันนะ จะได้ไม่เครียด เรามาดูนะครับ ว่าบรรยากาศในสระเป็นไง
สิบเมตรหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สามสิบ ปีทั้งชุดที่หนึ่งและชุดที่ ฟรีสไตล์ห้าสิบเมตรชายรุ่นอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า ปีชุดที่สอง ลู่ว่ายที่สองคุณชาญช่างปราณีตรามาธิบดี ลู่ว่ายที่สามรองศาสตราจารย์ดรพลังพลคมเสรีคณะวิทยาศาสตร์ ลู่ว่ายที่สี่รองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ชาญวิทย์ตรีพุทธรัตน์ศิริราชพยาบาล และลู่ว่ายที่หกคุณสมบูรณ์มาศศรีศูนย์สัตว์ทดลองแห่งชาติค่ะ นักกีฬาพร้อมกรรมการพร้อมเชิญค่ะ คุณทิตินันตันติธรรมไอซีที
มันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยมากเลยครับ หมด
ลู่ว่ายที่สามคุณเพ็ญสิริพุ่มหิรัญรามาธิบดี
ห้าสิบ ยี่สิบห้าเมตรมั้ง แรงแรงมีถึงประมาณยี่สิบห้าเมตรอะยังไม่ถึงครึ่งสนามเลย
และลู่ว่ายที่สี่อาจารย์ดรวัชระฤทัยบุญทินันท์สำนักงานอธิการบดี
เจ้า ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มา ที่มาร่วม เกมสนุกเลย มหิดลเกมนี้นะครับเป็นครั้งแรกใน ในชีวิต <laughs> มันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอนเพราะว่า ผมจะเริ่มฝึกซ้อมแล้วก็ปีหน้าผมก็จะ ลงใหม่ <laughs> ผมจะลงไปจนกว่าจะเกษียณดูสิ <laughs> โอ้พระเจ้า มันเหนื่อยมาก กองเชียร์ นะครับกับสนาม สับ ก็ขอบคุณที่ ติดตาม ชมนะครับ ครั้งแรก ครั้งแรกจริงๆต้องบอกว่าอย่างนั้น นะ ไม่เป็นไรผม ผมสู้ไม่ถอยอะครับแต่สู้ ไม่ชนะไม่เป็นไรแต่ผมสู้ บ๊ายบาย
ท้ายนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ